นะครับ รังนกนะครับรังนกนะครับ กำลังสร้างก็มีนะครับ รังนี้กำลังจะสร้างนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่านกอะไรนะ
นกกระจาบ
นกกระจาบ นี่นะ แต่ตัวเขาเล็กนิดเดียวนะแต่สามารถที่จะสร้างรังใหญ่โตขนาดนี้ได้ นะครับ
แสดงว่ารังนก
นะครับนี่ เยอะแยะเลย คือประติมากรรม ไม่รู้ว่าเรียนจากสถาบันไหน ท่านดร.แหวนทอง รับเขาเรียนจบจากสถาบันไหนเขาจะทำเหมือนกัน เด้เลย ออกแบบเหมือนกัน
บ้านจัดสรรไง ต้องอยู่แบบเดียวกัน
แล้วอย่างตัวผู้ เขาก็จะทำแบบสำหรับห้อยหนเวลาพักผ่อนของเขา เขาจะทำไว้พักผ่อน นี่ตัวเหลืองๆน่ะ คือเรียกเขา แต่ก็ไม่มีใครมาทำลายเขานะ ไม่มีใครมาทำลายเขาเขาสามารถที่จะอยู่ได้แบบสบายๆนะครับ แล้วก็ใบไม้ต่างๆน่าจะเป็นใบหญ้า
หญ้าข้าวฟางข้าวอะไร
พวกข้าวพวกอะไรเนี่ยนะครับ
หญ้า
ก็เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ธรรมชาติที่สัตว์ตัวเล็กๆสามารถประดิษฐ์ประดอย บ้านหลังงามๆให้คน มา ชม นะครับเพราะว่าเป็นสัตว์ที่ ถามว่า เขามีความรู้ไหม ถ้าดูสภาพอย่างเงี้ยเขามีความรู้ยิ่งกว่ามนุษย์อีกนะ เขาพูดไม่เป็นแต่เขาตัวเล็กๆเขาสามารถจักสานแบบ เรียบร้อยแล้วก็ไม่มีการกระโดกกระเดกออกมา แล้วก็มีรู
ต่อกันสองอันสองชั้นบ้านสองชั้น
แล้วก็มีรู ไหนบ้านสองชั้น
นั่นไง
อ๋อมีบ้านสองชั้นด้วยเห็นป่ะ แล้วตรงนั้นจะเป็นบ้านสองชั้น เขาก็ฉลาดนะเขาก็ทำต่อกันมาอยู่ตรงนี้แล้วก็บ้านหลังใหญ่ครัวหลังใหญ่
นู่นใหม่ๆเดินดูไหมเดินไปได้ไหม
เขาก็จะทำเป็นทรงเดียวกันเหมือนกันทั้งหมดนะครับ
มันเพิ่งจะทำ
นี่อีกแบบหนึ่งนี่เป็นอีกจำพวก อีกตัวหนึ่งรุ่นหนึ่งคนละยี่ห้อ เอ๊ะใช้คำว่ายี่ห้อถูกไหม คนละประเภท นะครับ ก็ต้อง ทึ่งในการ ประดิษฐ์ประดอยของสัตว์ตัวเล็กๆนะครับตัวเขาก็ไม่ได้ใหญ่นะครับ โน่นน่ะตัวเขาอยู่ข้างบนนะตัวเล็กๆนะครับ ตัวสีเหลืองๆนกกระจาบเหลืองเหรอเขาเรียกนกกระจาบเหลืองใช่ไหม นกกระจาบสีทอง นะครับพวกเราเห็นก็อย่าไปเอารังเขานะ อย่าไปเอารังเขาอย่าไปทำลายรังเขาเพราะว่ากว่าเขาจะสร้างขึ้นมาได้ขนาดเนี้ย เขาก็ใช้ นั่นน่ะเขากำลังไปเอาใบหญ้าเดี๋ยวได้นะโน่นเขากำลังไปเด็ดใบหญ้าโน่น ไปดึงใบหญ้ามา เพื่อที่จะมาสร้างนะครับ โอเคก็คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่มาเที่ยวมาชมกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ BangkaewMedia นะครับสวัสดีครับ